สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องส พาโชคครับมื้อนี้ส พาโชคสิพาพี่พาน้องไปพบกับปู่คำแสนครับ ซึ่งขณะนี้เพิ่นก็อยู่กับทีมงานอีสานใต้ครับขุมทรัพย์พญานาคครับก็ต้องขอขอบคุณขุมทรัพย์พญานาคมาณโอกาสนี้ด้วยครับขอบคุณครับเอาพี่น้องก็มาฟังมาเบิ่งนำกันครับว่าปู่คำแสนเพิ่นสิเขียนใส่ใบพลูให้ตัวใดครับสำหรับมื้อนี้ครับตามส พาโชคมาครับพี่น้องครับ
ถวายปู่ อ๋อสาธุ เอารูปให้เจิมหวังเอาหวยนะ เอารูปให้ปู่ทำรูปปู่ไว้
ค่ะปู่
ขนมอะไรขนมเปี๊ยะ
ขนมเปี๊ยะ
อันนี้
เราเหมือนดาราจีนไหมปู่
หืม <laughs> เมืองจีนเนาะ
ค่ะ
จีนปากกาลูกครูเมียนให้
นี่เหรอ
แล้วลูกครูจะเขียนให้
โฟกัส เราโฟกัสไม่ได้รับ
โอ้ลูก
เราจะเซ็นวันที่ให้
เซ็นแล้ววันที่
ที่อะไรที่9
อืม
9
20เลยวันนี้
วันที่20ดิ
จอง
อุ้ยไม้สีสี
ขามนี่ยังเป็น
ดูกันแบบนี้เลย
9/01 25665
เรียนวิชาคมเขียน
เซ็นไว้ให้ละ
อืม วาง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 มือเงินมือทองมือทองมือรับอืม
ความสะอาดมากเลย
วันนี้มันแก้อยู่นี่พดอยู่นี่ก็ถึงบัตรก็เจอทายันมาเนี่ยไปมาสะดวกแล้ววันเนี้ย อยู่กับเพิ่น
ถามความฝันเขาก่อนเขาฝันว่าอะไรนะ
ตอนไอ้คืนแรกฝันว่ารถขับรถคันนี้ ตกน้ำ
ขับรถตกน้ำ
แล้วพอออกมาจากรถได้ก็นึกได้ว่าเราลืมกระเป๋า ก็เลยกลับไปเอากระเป๋า ออกมา
อ๋อพอออกจากรถแล้วทีนี้ลืมกระเป๋าในรถรถมันอยู่ในน้ำ ในความฝันคือรถมันอยู่ในน้ำ
รถตกน้ำไปแล้วอยู่ในน้ำคือลอยอยู่
ลอยอยู่
ลอย กำลังจะจม ลอยอยู่
เราก็ออกมาจากรถ
เปิดรถประตู
เปิดรถออกมาแล้วทีนี้ก็ฝันว่าลืมกระเป๋าเลยกลับเข้าไปคืน
เลยกลับเข้าไปเอากระเป๋าใบนี้แหละ
กระเป๋าใบนี้
เอากระเป๋าใบนี้ออกมา
แล้วความฝันนี่ตีเป็นเลขอะไรหรือว่ายังไงปะ
ถ้าตีเป็นเลขก็คือ เราเน้นไปที่กระเป๋าพอกลับไปที่กระเป๋า
อ๋อลอตเตอรี่อยู่ในกระเป๋า ที่เข้าที่คือที่เปิดประตูไปเอากระเป๋าเนี่ยก็คือลอตเตอรี่อยู่ในกระเป๋า
คือกลับว่าลืมนึกได้ว่าลืมกระเป๋าใบนี้อยู่ในรถเลยกลับไปเอากระเป๋า ไปจับกลับเข้าไปจับเอากระเป๋าใบนี้แหละแล้วก็ออกมา
แล้วในกระเป๋ามันเป็นยังไงมีเลขไหม
ไม่มี
ไม่มีเลข ไม่มีลอตเตอรี่มีอะไรไหมได้ซื้อไหม
ตอนนั้นมัน
นี่เป็นกระเป๋าที่ทำตกก็ซื้อลอตเตอรี่ทิ้งไว้ในกระเป๋าว่างั้นเถอะ ในกระเป๋าก็จะมีเลขนี้ในกระเป๋าที่ติดไว้แล้วก็เลขนี้ เอา98มาจากไหนยังไง
กระเป๋า
กระเป๋า
98
98กระเป๋า98อะไรเป็นเก่าเป็นแปด
จ้าร้อยซอยคนมาเลย
ก็ทะเบียนรถเราอ่ะ
ทะเบียนรถ3870
ฮะ3870
870
870
ไก่ก็ยาก
อ๋อ3ตัว870ก็เป็นทะเบียนก็เหมือนกันครับที่เราซื้อเลย เหมือนกันกับลอตเตอรี่ที่เราซื้อ
เอาตัวนี้บอกว่ามัน
นะครับ
สามร่มโพสีก็จะเฉลยฟัง
เดี๋ยวมาให้ปู่มาถึงปู่แล้วก็เดี๋ยวก็จะให้ปู่ พรมน้ำมนต์รถ
วันนี้ปู่มานั่งอยู่
เจิมรถให้
ขอร่มที่สามได้หลายก็
โอเคครับขอบคุณมากครับ
เชือกต่อย
ปูนกับปูนแดงก็มี
ปูนแดง อันนี้ตะกร้าเอาตะกร้ามาถวายเปลี่ยนจากอันนี้
แล้วอันใหญ่ปู่จะไปไหน
อันใหญ่ก็เก็บไว้นี่แหละเอา
อันนี้ของลูกสาวไงอันนี้ของแม่เอาไว้
ไม่เวลาปูนั่งหน้ารถมัน
ใหญ่
เวลาจะเกี่ยวหมากนะ
ที่นี่ อันนี้เป็นยกของภาษีแล้ววันนี้
จะพรมน้ำมนต์ให้ ขี้สงสัย เอา
อยากเข้าทำ
เข้าทำใส่
อยู่ใต้กระปู
ได้มา9 ใบ
ที่เหลือ โอ้ยไม่ได้เลยสวัสดีครับ
แป๊บนึง 20 20นะไม่
จะไปกลับทำไมเอา20น่ะ
โอ้บ่กลับบ่
บ่กลับ
โอ้20 20ฮะ
อย่างเดียว
20อย่างเดียว เอาอย่างละ50 20 50 ใบ
กลับเลยมันใจจะฟ้องให้ ดิ้นเลย
ความมั่นใจต้อง แม่จับด้วยดิ
แม่ไม่จับนะ
จะได้ทำน้ำมนต์
อยากจับน้ำมนต์ มาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังบารมียังธัมมังบารมียังสังฆังบารมียัง พรหมเมียบารมียังเทเวียบารมียังเอนเตรียบารมียังเปรียกุศโนกาบารมียังแม่กางวิงปทุระในบารมียังโลกาดำบารมียังกาสะเนโมเมปรองเปรตไรทาหังคลุนพยม นิคมสารถีอันอังกายาบังคมสัพทไงพุทโธเพียกเวียติขยมสมบังคมกุลเปรียพุทธเมียนบันบารมีปลูกนอนในธรรมโม เปียกเวียติขยมสมบังคมเปรียจัตุโลกบาลเปรียสิอาเยเมไตรสิงสาบสายสืบครูประอัน อิติปิโสภิกขเวตุสัพเลียมหาเตโชเมรกาโสรกาเปรียดาเมียนบันเปรียอังอภิโลเปรียเปรียมันมรงับตั้งแผ่นใดๆเตียงระไซระงับเตียงเนกดอกอยู่เกียเปรรูปด้วยสันติกสังเกตวิ่งประกอบดามปเนตเปิดเราตะแลงแกงกระแวงกระแสสันปันจันภูมิทำไมเกียนใดจราบธรรมกาบันเตเรประปัตภีกระวีพเนเตียงกากในอังคุยสันตึงนมุกทเวีย แสงดาวเมจันไรตืบไอระงับเตียงแนกกระจากดาบลูกกุจสารตืบไอระงับเตียงกระเมงเป็นบรรดาดีตามตืบไอระงับเตียงอาบตืบไอระงับเตียงธมเตียงตรบโดยตาปรึกษาเป็นมัวอำไปแอนา
คืนเละเอ้ยแม่นเละได้ละ
70
70 80 7 8
นี่7นี่0
บ่เห็นก็ย่าบ่เห็นเดี๋ยวมันให้เบิ่งเดี๋ยวมันให้เบิ่ง
7แล้ว
02นั่นนะ
เออ02กับ2นี่อันนี้ว่า2
2ครับ
นี่0บ่ ไม่รู้หรอก
ดูนะเบอร์ทู
คืออยากได้ใบพลู
สองใบนั่น
หืม
กับน้องคนละใบ
คนละใบ จะเอาไป เก็บไว้
เดี๋ยวพอฮอดมือออกเลขมันก็จะหายไป ทุกใบถามดูเลย จริงๆ มันจะไม่อยู่ มันจะหาย
อัดกรอบมันสิบ่อยู่
มันหายจะไปขอใหม่
ไปถึงที่เลยปู่
เศษห้า
ยังเสียหายนะได้
ได้ ตะโบดห้า
ต้องหาเลยเดี๋ยวเลยไหมนะ หนูเมื่อวะ
ทำไมไปอย่างนั้นเนาะ
เออ
ทำไมจะไปห้าเนาะมือนี่สามรอบ
สามรอบจะลงไปห้าอย่างเดียว
จะไปห้าอย่างเดียว
หืม
ขอด้วย อันนี้เขาบอกว่าจะเอาไป2,000คูณ2,000คนนี้
มือใหญ่
มือใหญ่ มือใหญ่มือเติบกว่า
ไม่รู้จะคิดเลขแบบไหน
ได้ใบพลูเหมือนจะเมาใบพลูไว้ยิ้มหวานเลย อะไรครับ
เล่นไหมทำไมเล่นก็ไม่เอา
ได้น้ำเนาะ มืออื่นได้เฮาก็อยากได้น้ำ
เอาไปใส่กรอบเด้อ ไว้ให้ดีที่สุด
ไปนอนฝันเบิ้ง เมฉลาดไทยสืบจังพบไตรเกษมสารสาโตเปรียพุทธเรียสาเปรียทูเทเนียเปรียสังอปัวเปรียเอ็นสับสายเปรียเรบาวาเปรียเอ็นอปัวเปรียพรหมอเจเทวดาออยสับเสดโอมทิวาตะปฏิอาทิตโยสีหราชมโนมโยจันโทปนารโสสโมนะโมโชติรโสยาโตสัพเพชนาพระหูชนากระพเนกด้วยอังจยักขเมนฤทธิ์โปรดอาจเมียนสง่าราศีโดรุแขกอินบรองจัดอังกปัวโดยดวงแก้วเมียนพนมยุคบุญทรด้วยเดชะบารมีองค์ปู่เจ้ากาดำผู้ทรงฤทธิ์ลูกกูจะนึกคิดสิ่งใดจงสมปรารถนาณกาลบัดนี้โอมประสิทธิเมพุทธบันดาลธรรมบันดาลสังฆบันดาลพรหมาบันดาลเทวาบันดาลอินทราบันดาลฤาษีบันดาลปู่เจ้ากาดำบันดาลบันดาลโชคบันดาลลาภบันดาลเงินบันดาลทองให้เป็นเศรษฐีร้อยล้านพันล้านนะจังงังโอมประสิทธิเม เกียร์อาสบายมีโชคมีลาภมีเงินมีทอง
โอ้น้องไม้เด้ น้องไม้
น้องไม้ด้วยอ้าวพระหวยน้องไม้ด้วย
เราได้เห็นปู
น้องไม้เด้น้องไม้ก็อยากเคาะหัวคือกันเนาะ สัพพพุทธานัง อัคคัปปัตโต ปะโมทะติ สุนักขัตตัง สุมังคะลัง สุปะภาตัง สุหุฏฐิตัง สุขะโณ สุมุหุตตัง สุยิฏฐัง สัพพะ ปะทักขิณัง กายะกัมมัง วาจากัมมัง ปะทักขิณัง มโนกัมมัง ปะณิธี เต ปะทักขิณา
เอาไปเอาเนาะ
បានเด้อ เอาเด้อ ធ្វើអុយក៏ឲ្យគេសម្រេចដូចចិត្តប្រាថ្នា តាមคุ้มครอง តាមดูแล ថែអាសាកូនចៅខាងខ្ញុំផង លោកឪ
ក្រមូនมัน ក្រមូនมันจะโม่น่ะ
ฌานัง ฌานัง ปฏิทิสะ ธัมมัง อัตตะกัง วะระสาติโพธิกัสสะตัง ธัมมัง มโนธัมมัง រកស៊ីមានបាន។